สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวนมารีค่ะ วันนี้มารีมีอะไรมาอวด นะคะ มาค่ำๆเลยนะคะ มีอะไรมาอวดเนาะ คือกล้วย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 อะไรอย่างเงี้ยนะ มารีไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วนะคะ วันนี้มาขออวดกล้วยนะคะอวดกล้วย กล้วยฟลอริดาสุกติดต้นนะคะค่ะสุกติดต้นแต่จะอร่อยหรือไม่อร่อยเดี๋ยวมารีจะชิมให้ดูเนาะ จ้ะ <laughs> ตื่นเต้น <laughs> กล้วยเครือที่ตื่นเต้นกล้วยเครือนี้ 35,000 นะคะ ตอน 35,000 เนาะ ตอนราคา 35,000 เนาะ เดี๋ยวมาเลยจะชิมให้ดูเนาะว่าจะเป็นยังไงรสชาติเดี๋ยวเราจะเล่า เดี๋ยวจะเล่าให้พี่น้องฟัง สวนมารีอยู่สระแก้วนะคะสวนมารีอยากได้อะไรเข้าไปดูในช่อง YouTube คลิปเก่าๆแล้วก็ถามมาได้นะคะ เหมือนกล้วยไข่เลยค่ะ เหมือนกล้วยไข่เดี้ยเลยนะคะ วันนี้มีอะไรแปลกๆตื่นเต้นแล้วเอามาชมให้พี่น้องได้ชมนะคะ จ้ะ เหมือนกล้วยไข่เปียบเลยอร่อยนะคะอร่อยหอมนะคะหอมนะหอมค่ะ เดี๋ยวมารีจะต้องปลูกเอาไว้ลูกแล้วล่ะนะคะ เพราะว่าหน่อขายไม่ได้ <laughs> ซื้อมา 35,000 ไม่ใช่ว่าขายไม่ได้น่าจะขายได้อยู่นะคะ แต่ทีนี้ว่าลูกเขาเป็นหน่อที่ใหญ่ แล้วก็ ต้นแม่เป็นต้นที่ใหญ่พูดง่ายๆเป็นกล้วยใหญ่นะคะนะคะเป็นกล้วยใหญ่ที่นี้เราขุดหน่อเขาอะเราขุดไม่ไหวนะคะแต่ถ้าอย่างกล้วยแดงอินโดเนี่ยเขาเป็นไม้สายพันธุ์เล็กนะคะอันนี้มาเล่าสู่กันฟังเนาะเป็นไม้สายพันธุ์เล็กนะคะแล้วก็ ไม้สายพันธุ์เล็กแล้วก็ ขุดง่ายนะคะขุดหน่อง่ายแต่ทีนี้ว่า อยู่ในต้นแม่ต้นเนี้ยต้นที่เป็นเครือเนี่ยค่ะเป็นมีลูกอยู่3ต้นนะคะแต่อีกต้นนึงอ่ะ เน่าโคนเน่าไปแล้วนะคะโคนเน่าไปแล้วนะคะอร่อยมากค่ะ มารีไม่ได้นั่นนะคะอร่อยจริงๆเหมือนกล้วยไข่เลยค่ะเหมือนกล้วยไข่ มารีขออนุญาตทานนะคะ อร่อยค่ะอร่อยเหมือนกล้วยไข่นะคะ รสชาติเหมือนกล้วยไข่เลย สงสัยจะต้องที่แรกก็กะว่าจะไม่ปลูกแล้วนะคะเพราะว่า เราสู้กับหน่อเขาไม่ไหวนะคะ สู้กับหน่อเขาไม่ไหวก็คือหมายความว่า อันนี้เป็นร่องที่ลูกเขาแตกติดต้นนะคะ สู้ไม่ไหวก็คือเราขุดหน่อเขาไม่ไหวนะคะจ้ะงั้นวันนี้มารีขอแค่นี้นะคะเอาความตื่นเต้นมาแบ่งพี่น้องนะคะคิดถึงทุกท่านนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่มีบางท่านที่ add ไลน์มานะคะ add ไลน์มาแบบว่า คุณมารีต้นนั้นมีไหมคุณมารีต้นนี้มีไหมต้นนี้ยังอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มารีขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะนะคะ ถามเข้ามาได้ทุกเรื่องมารีพยายามตอบทุกไม่ใช่พยายามนะคะมารีตอบทุกคำถามนะคะ ทุกคำถามพี่น้องทักเข้ามานะคะ แต่ไม่อยากให้ทักไปลงในคลิปข้างล่างนะคะ คือถ้าแบบว่าถามแล้วอยากเห็นภาพด้วยอย่างเงี้ยเราอยากให้พี่น้องเห็นภาพด้วยนะคะ ก็อยากให้แอดไลน์มาเลยนะคะจ้ะก็จะเป็นการดีที่สุดก็คือจะได้โจ่งแจ้งกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าจะรับอะไรนะคะมารีไม่มีปลายทางมารีอยู่สระแก้วอยู่จังหวัดสระแก้วนะคะ ขอบพระคุณพี่น้องที่กดติดตามและกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ เดี๋ยวมารีขอทานลูกต่อไปนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ ที่เอาลงมาเมื่อกี้เนี่ย ทานไปสองลูกแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย